ช่วงเปสุขปันสุข
เปสุขปันสุขวันนี้ครับพ่อลูกเล่งหงอยู่ที่ถนนเจริญนครนะครับ วันนี้เราจะเชิญชวนนะครับ ร้านอาหารที่เรียกว่าอร่อยอร่อยที่อยู่ในสังกัดของพ่อลูกเล่งหงกับเฮียซ้งตีตาย
ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าเฮงหอยทอดชาวเลเจริญนคร
ร้านนี้นะป้าโคตรดังอ่ะ
อะไรดังเขาทำอะไรเสียงดังก้องแก๊งก้องแก๊งอะไรเงี้ย
เจ้าของร้านดังมากสวยมากอ๋อ
ดัง เจ้าของร้านสวย
สวยมากร้านนี้เฮงหอยทอดชาวเลเนี่ยจำได้เลย
ผมไม่อยากคุยผมรู้จักอยู่ร้านหนึ่งเหมือนกันเจ้าของร้านก็สวย
ทำไมอ่ะ ร้านอะไรอ่ะป้า
ภัตตาคารล่งเหงไง
โอ
พระรามส้องและสุขุมวิทสองเท่านั้น
โอ้
ไม่มีสาขาอื่นนะเจ้าของสวยมาก
โอ
ชื่ออะไรนะเจ๊อะไรนะ
้ เจ๊เจ๊หงหรือเปล่าเออ่
เจ๊หงอ่ะใช
เออที่พูดนี่แม่ฉันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> สวยที่สุดสวยที่สุดในใจป้าโอ้
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ยนอกเรื่องกันเยอะแล้วปะ
ย ก็ขอชมเมียตัวเองหน่อย
เออแต่ว่าที่สวยมากกว่านั้นเนี่ยหรือว่าเจ๋งมากกว่านั้นเนี่ยป้าดูข้างหน้าดินี่
โอ้โห
ดูครับว่ากระทะของเขาเนี่ยสวยไหมล่ะดูดินี่นี่นี่ดูวิธี
นี่ นี่โอ้โหกำลังน้ำมันกำลังเดือดเลยนะ
นี่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่พี่เขาสะดุ้งครับผมโดนน้ำมันครับ ไม่ใช่ว่าหอยมันแบบแรงหรือยังไงนะครับ
เดี๋ยวเราจะเชิญร้านนี้ไปร่วมเปย์สุขปันสุขกับเราเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
โอ้ไปเลยครับต้องไปเจอเจ้าของร้านครับชื่อคุณเค้กครับผมไป
ไปเลยครับ ชื่อคุณอะไรนะ อ่าไป อุ้ยร้านสวยอ่ะ
เจ้าของร้านนี่เจ้าของร้านคนนี้สวยมากสวยมากจริงๆป่ะสวัสดีครับคุณเค้กครับ อ่านี่เชิญเชิญเลยครับ
สวัสดีครับน้องเค้กครับ
นี่เป็นไง
นี่เจ้าของร้านเหรอ
สวยไหมครับสวยมาก
เออเฮ้ยไอ้นี่ตาถึงว่ะ
เอ้ยธรรมดาได้พ่อมาเยอะ
นอกจากหอยทอดที่นี่อร่อยแล้วเจ้าของร้านสวย
ใช่
ตรงตามคอนเซ็ปต์มากเลย
ใช่ครับผมใช่ครับผม
วันนี้ครับคุณเค้กครับรายการเราช่วงเปสุขปันสุขนะเราจะเลือกร้านในสังกัดเราเนี่ยนะในเครือข่ายของเฮียซ้งตีตายเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเชิญชวนคุณเนี่ยไปร่วมทำบุญกับเรา
ยินดีมากเลยค่ะ
ยินดีนะฮะ
ค่ะ
ต้องก่อนอื่นเลยอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักประวัติของร้านนี้หน่อยร้านนี้เปิดมายังไงครับผม
อืม
จริงๆร้านเราเปิดมาตั้งแต่สาขาภูเก็ตนะคะ เปิดมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ จนกระทั่งเหตุการณ์สึนามิเราก็ย้ายขึ้นมากรุงเทพ
อืม ครับ
สาขาเจริญนครที่เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นที่แรกในกรุงเทพที่เราเปิด
อืม
เปิดมาประมาณ สิบหก ปีแล้ว
อยู่ที่นี่สิบหกปีแล้ว
ว้าวนาน
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้มีสาขาอื่นไหม
มากเลย
มีค่ะ มีสาขาเจริญนครนะคะ โชคชัยสี่ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็จะมีพวก Grab นะคะ อยู่ที่ทองหล่อ
ครับ
วิภาวดี ซึ่งเราเป็นครัวกลางสามารถจะส่งได้ทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
พูดแล้วอายเลยว่ะ
กิจการรุ่งเรืองมากเลย
เล่งหงนี่เปิดมาห้าสิบแปดปีมีกี่สาขาวันนี้
มีสองสาขาพูดดังๆไปว่ามีสองสาขา
พัฒนาตัวเองให้ตามคุณเค้กให้ทันหน่อยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับคุณเค้ก
อ่าแล้วจะไปร่วมบุญกันกับการเปสุขของเรานะครับเห็นว่าคุณเค้กจะไปร่วมเปสุขปันสุขกับเราด้วย
ใช่ค่ะ รู้สึกยินดีมากหอยทอดผัดไทยของเราอาจจะเป็นกล่องเล็กๆที่ทำให้เขาอิ่มใจทำให้เขาแบบมีแรงแบบต่อสู้ขึ้นมาว่าเราเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
ครับผม่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปพบกับพวกเรากับช่วงเปสุขปันสุขกันเลย
ไปเลย มาแล้วครับนี่เลยครับกับเมนูออหลัวนั่นเองนะครับจากร้านเฮงหอยทอดชาวเรนั่นเองครับผมนี่ อย่างแรกที่ทานเข้าไปหอยเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งแล้วก็ซอสเนี่ยคือนิกชอบซอสเขามากปกติแล้วซอสเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่มันจะมีความเผ็ดมันจะเป็นซอสพริกไปเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นเผ็ดหวานหวานแบบกำลังดีเลยอ่ะแล้วก็ทุกอย่างมันลงตัวถั่วงอกทุกอย่างโอเคมากๆเลยแล้วก็รวมถึงแป้งที่เป็นอ่อส่วนที่โรยมาบนอ่อหลัวด้านบนก็ดีเหมือนกันครับผม และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมนะครับจากผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับสวัสดีครับคุณแนทครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผมคุณแนทคัรับอยู่กับเราทุกสัปดาห์เลยนะโอ้โหต้องบอกเลยทุกวันนี้เนี่ยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรร่วมเปสุขกับเราเป็นประจำวันนี้เราจะนำเอาขิงผงเนี่ยไปมอบให้แก่ชุมชนที่อยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
บ ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเปสุขปันสุขพร้อมกันเลยครับผม
ไปเลยฮะ
ไปเลย แล้วตอนนี้ครับพวกเราครับก็มาถึงที่ชุมชนนะครับตากสินยี่สิบสามนะครับที่วัดสันติธรรมารามนะครับวันนี้พวกเราสี่คนนะครับกับรายการกินเที่ยวเราเดอะเวิลด์ขออนุญาตมาเปสุขปันสุขด้วย
ถ้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปแจกของกันเลยครับผมนี่ฮะทั้งหอยทอดแล้วก็เยอะแยะมากมายเต็มัไปหมดเลย
ไป ไปกันเลยคร บ ดูภาพจากวันนี้นะฮะเรามีความสุขมากหลายๆท่านมากันเยอะเลยนะครับก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนไทยอย่างพวกเราต้องช่วยกันนะครับแบ่งปันความสุขให้แก่กันรับรองว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนไทยเรามีอยู่ตลอดเลยนะครับ
ขนมครับเอาไปทานเล่นกันนะครับ
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เคยทานหรือเปล่าคะร้านเอ่อเฮงหอยทอดชาวเลอะค่ะ
ไม่เคยค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่เองถ้ามีโอกาสเชิญไปทานนะคะเป็นไงบ้าง
ทานได้ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างที่สถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
ก็แบบตกใจนะตอนแต่ แต่ว่าตอนที่ไฟไหม้ไม่ได้พี่ไม่ได้อยู่สถานการณ์ที่ตอนไฟไหม้พอดีกลับบ้านไปวันแม่ที่ต่างจังหวัดอะค่ะกลับมาก็ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลยเหรอ
กลับมา ใช่ค่ะกลับมาไม่ทันเก็บข้าวของ ก็กลับมาก็คือมันไหม้ไปหมดแล้วอะเนาะก็ยังหาที่นอนกันไม่ได้ก็ตอนนี้ก็อาศัยวัดไปก่อน ก็ขอบคุณทุกน้ำใจทุกหน่วยงานค่ะขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ร้านเฮงหอยทอดชาวเลคุณพี่เคยทานหรือเปล่า
อ่ายังไม่เคยค่ะ
อืมเคยได้ยินชื่อไหมครั้งแรกรู้สึกยังไงมั่ง
เคยได้ยินชื่อ รู้สึกว่ามันรสชาติกลมกล่อมค่ะ มันไม่ต้องปรุงเลย มันกินอร่อยมาก ขอบคุณทางรายการมากๆนะคะ ที่แบบเข้ามาบริจาคปันน้ำใจให้เรารู้สึกว่า เออ ขอบคุณที่เขาเอาอาหารมาให้ท่านที่เดือดร้อนนะคะ ได้ได้กินของอร่อยอร่อยในสถานการณ์แบบนี้รู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้มีความสุขมากไหมครับ
มากเลยค่ะ
เอ อวันนี้เราได้แจกกันเยอะมากๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณเค้กเป็นไงวันนี้มาร่วมแบ่งปัน
เขาเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยค่ะร้านเฮงหอยทอดชาวเลของเราอยู่เจริญนครระหว่างซอยสิบเจ็ด สิบเก้าซึ่งใกล้กับตรงนี้มากประมาณซอยหกสิบคือเรารู้สึกแบบว่าเราได้เอามาแค่หอยทอดผัดไทยเล็กๆน้อยๆเราสามารถทำให้เขาอิ่มได้มื้อหนึ่งได้
ครับ
อืม
มีกำลังใจได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกแบบมีความสุขมากเลย
ดีมากเลยแล้วคุณแนทล่ะครับ
ก็วันนี้ได้มาเจอนะคะ ปกติก็จะเป็นชุมชนที่ไปเป็นชุมชนทั่วไปนะคะ แต่ว่าวันนี้คือผู้ประสบภัยจริงๆอะนะคะ ก็เห็นว่าชาวบ้านเขาก็มีความเดือดร้อนจริง ๆ แล้วก็พอเอาอาหารเอาขิงผงมาร่วมเนี่ยชาวบ้านก็ได้มีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามีความสุขค่ะ
แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมคุณเค้กนะครับหอยทอดชาวเลนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับคุณแนทจากบ้านสมุนไพรนะครับขิงผงสำเร็จรูปนั่นเองครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ติดตามชมรายการเราได้ครับทุกวันพุธนะครับสี่ทุ่มสี่สิบห้าทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ช่อง ยี่สิบห้า รายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย แล้วออกอย่างนั้นแขกรับเชิญจะออกยังไงล่ะเนี่ย <laughs>